โยเกิร์ตยืนยันไม่ได้ติดหรูอยู่แพงหมูกระทะเคยกินทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจร่วมกันและเป็นประสบการณ์ที่ดีข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของนางแบบสาวโยเกิร์ต ณัฐฐชาที่ได้ไขข้อข้องใจเรื่องที่โดนแซวว่าไม่เคยกินหมูกระทะนะคะกินหรูอยู่แพงในช่วงที่ใช้ชีวิตคู่อยู่กับดีเจและพิธีกรชื่อดังอย่าง พีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชรค่ะนักข่าวถามนะคะว่าไม่เคยกินหมูกระทะเลยเหรอซึ่งโยเกิร์ตหัวเราะและก็บอกว่าหนูว่าหนูเคยกินนะนักข่าวถามอีกนะคะว่าเคยชวนเขาไปกินหรือเปล่าโยเกิร์ตบอกนะคะว่าหนูว่าหนูเคยกินนะพร้อมกับหัวเราะนะคะอุ๊ยไม่เอาไม่พูดหนูว่าหนูเคยกินนะก็อร่อยดีอย่าลืมทานหมูกระทะคู่กับวิตามินนะคะผิวจะได้สวยๆค่ะนักข่าวถามอีกนะคะว่าทานบ่อยไหมโยเกิร์ตบอกว่าวิตามินเช้าเย็นค่ะส่วนหมูกระทะเคยกินค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าเราไม่ได้ติดหรูทุกมื้อใช่ไหมมันทำให้คนมองว่าเรากินหรูหราฟุ่มเฟือยต้องไปต่างประเทศทุกเดือนทุกปีโยเกิร์ตบอกนะคะว่าไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้อย่างที่บอกทุกการกระทำที่ผ่านมาเป็นการกระทำที่คิดร่วมกันทำสำหรับสองคนคิดด้วยกันทำด้วยกันเราได้เจอได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราสองคนเยอะมากอะไรที่เป็นประสบการณ์ดีๆโยก็อยากจะเก็บมันเอาไว้อะไรที่พี่พีเคเคยทำให้โยก็ยังรู้สึกขอบคุณรู้สึกขอบคุณจนถึงทุกวันนี้นักข่าวถามอีกนะคะว่าบางอันเขาก็อยากพาเราไปจริงๆเราไม่ได้เป็นคน request ไปซะทุกครั้งหรือเปล่าโยเกิร์ตบอกนะคะว่าอย่างที่บอกเรามีความสุขร่วมกันเราทำอะไรเราทำด้วยกันค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ